ผมว่าความกตัญญูคือการไม่ลืมบุญคุณ สิ่งที่ผมติดบุญคุณมากที่สุดครับคือแผ่นดินไทยครับเพราะว่าประเทศไทยสร้างบ้านให้ผมตอนที่ผมไม่มีบ้านแต่สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าแผ่นดินไทยเป็นบ้านของผมคือคนไทยกันเองมันจะมีร้านหมูปิ้งร้านไก่ทอดร้านส้มตำร้านเกาเหลาที่จำผมได้ทุกครั้งที่ผมกลับมาเขาจะถามผมตลอดเวลาว่าคำแรกคือกินข้าวยัง CK เป็นไงบ้างกลับมาแล้วหรอและด้วยสิ่งที่เรียกว่าน้ำใจอะครับผมว่ามันหาที่อื่นไม่ได้นะครับคนไทยกันเองนี่แหละครับสร้างบ้านให้ผมตอนที่ผมไม่มีบ้านทั้งที่ชื่อผมคือ CK นะมันก็เลยเป็นเรื่องที่ไม่แปลกที่ผมโตมาแล้วผมอยากจะทำทุกสิ่งอย่างใช้เวลาทุกอย่างที่ผมมีใช้แรงทุกอย่างที่ผมมีในการทำให้ประเทศไทยดีขึ้นครับผมว่าคำตอบแทนที่ดีที่สุดนะครับคือได้เห็นว่าชีวิตของเขาดีขึ้นจริงๆ That's all I care about ก็หวังว่าเป็นหนึ่งในแรงขับเคลื่อนในการช่วยประเทศไทยดีขึ้นครับ
สามเณรปลูกปัญญาธรรมปี 11 กตัญญูคู่ความดี เริ่ม 20 เมษายน ถึง 18 พฤษภาคม 2568